นี่คือข้าวที่เฮาหยอดไว้นะครับกำลังเกิดนะครับ มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นดินทรายๆเนี่ยเนาะดินบ่แข็งอ่า นี่ข้างหลังตัวนี้เป็นข้าวเจ้าสองแปลงนะครับ สองงานไหม ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวเนี่ย ก็เกิดแล้วล่ะแต่ว่าหมองสวนตั้งผุนน่ะมันเป็นแบบคือจังดินโพนเป็นดินแบบหิน มันเป็นก้อนแบบมันมันบ่แจบมันนะมันเกิดยากอ่ะ แต่ว่าเกิดที่ดอกขันน้ำบ่ขังขันน้ำขังนี่เบิดสิทธิ์ จบนะเพราะว่ามันก็ ปากมัน ปากลงมันนะ มันลึกนะครับ ผมสิได้เปลี่ยนใหม่ดอกนะ เขาเอาความผิดพลาดของเรา มาแก้ไขเนาะครับเนาะปีกายก็แก้ไขล่ะ มาปีนี้ก็แก้ไขปรับปรุงอีกก็ดีกว่าเก่านิดนึงแต่ก็ จังได้ล่ะแต่ก็ยังบ่ทันดีอีก เอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่โอเค